สวัสดีค่ะวันนี้น้องนินนินนำมารีวิวภูเขาไฟ
ไมโลภูเขาไฟค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่องอะไรคะ
NinNai Channel
เย้ตบมือค่ะ วันนี้นินนินจะมาสอนทำไมโลภูเขาไฟด้วยนมโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลย 1 คือมีน้ำแข็ง 2 มีนม 3 ไมโลค่ะ
คุณแม่ตัดให้หน่อยค่ะ
ค่ะ คุณแม่ตัดให้ค่ะ
แล้วว่าหนูไม่เอาตันใจให้คุณแม่ตอนคะ
ค่ะ เด็กๆให้ผู้ใหญ่ใช้กรรไกรตัดให้นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะ
หนูไปหยิบแล้วนะ
ต่อไปนินนินก็จะใส่นมลงไปในน้ำแข็งนะคะ นินนินใส่เพื่อนๆดูเลย
โหดน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้ามันไม่พอก็เพิ่มเอ็ดค่ะ
ค่ะ เพิ่มอีกค่ะ เพิ่มให้เต็มเลยค่ะ
ตัดสิน
เพิ่มให้เต็มนะคะ เพิ่มให้มันฟูๆเลย
แต่ว่าหนูปวดร้อนน่ะ
โอเค ใส่อีก ใส่อีก ใส่อีก
แต่ว่าปวดร้อน
พอแล้วค่ะ อันนี้พอแล้วลูก
ขอเพิ่มได้ไหม
พอก่อนค่ะ
ค่ะเดี๋ยวอันนั้น
แล้วก็นินนินก็จะทำการเทไมโลเพื่อเป็นภูเขาไฟนะคะ
ขอใส่ได้ไหมคะ
นินใส่เลยค่ะ
ตรงนี้ไว้ค่ะ แม่คุณแม่ไว้เหรอคะ ขอกินได้ไหม
เดี๋ยวกินทีเดียวที
อะไร
เฮ้ยอย่าเป่า
ขอกินได้ไหม ไม่อยากกินกันเลยตัน
อ้าว อันนี้นินนินก็ได้ทำการทำไมโลภูเขาไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ เด็กๆ กินของหวานอย่าลืมอะไรนะคะนินนิน
แฟนฟันด้วย
อย่าลืมไปฟัน ไม่งั้นฟันจะหลอเหมือนใคร <laughs> โอเค
เดี๋ยวนะนี่
เดี๋ยวนินนินจะชิมนะคะ
เรียนเลยนะ
ชิมเลยค่ะ
อร่อยค่ะ
ชิมนี่ค่ะ ชิมค่ะ หลอดดูดค่ะ ใจเย็นค่ะ เป็นไงคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ เดี๋ยวค่อยไปกินต่อนะ ปิดคลิปเพื่อนๆก่อน เร็ว บายบาย สวัสดีค่ะ บายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง
NinNai Channel
และกดกระดิ่งและกด Subscribe ให้น้องนินนินด้วยนะคะ วันนี้นินนินลาไปก่อนนะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ